องค์นี้เป็นเหรียญเนื้อชนวนนะครับ เป็น ชนวนที่ช่างเลี่ยมพระส่งมานะครับ ก็จะเป็นห่วงพระ ที่ ช่างเก็บไว้นะครับ แล้วก็ส่งมาจากทั่วประเทศนะครับ นี่ องค์นี้เนื้อจะออกแดงๆนะครับ สวยมาก นี่ครับเบอร์67ของผม สมาคมช่างเลี่ยมพระพลาสติกกันน้ำ เป็นยันตัวเดียวกับล็อกเก็ตนะครับ เป็นยันณลือชานะครับ นี่ องค์นี้สร้าง 1,522 เหรียญนะครับ เนื้อนี้ เราสร้าง 1,500 โรงงานแถมให้อีก 22 นะครับ ก็จะมีเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 1522 ไม่โฟกัส เนี่ยนะครับ ไม่โฟกัส โอเค นี่นะครับ สวยมากนะครับ เหรียญตรุณนเรศนะครับ เหรียญที่2นะครับ คมชัดมากครับ พอดีกล้องผมไม่ค่อยโฟกัสนะครับ เวลาใกล้ๆ เลยไม่ได้เห็น เนี่ย โอเคนะครับ เนื้อชนวนนะครับ เนื้อมหาชนวน ห่วงพระ